EP 2/8 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 63 ผลธรรมดาที่ต้องรับโทษหนักขึ้น หลักเกณฑ์ ผลของการกระทำที่ทำให้ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้น ต้องเป็นผลที่ตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้ ผลตามธรรมดาที่ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นตามมาตรา 63 นี้ใช้เฉพาะกรณีความผิดที่ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นเนื่องจากผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำหรือที่เรียกว่าเป็นเหตุฉกรรจ์โดยผู้กระทำไม่จำต้องมีเจตนาให้เกิดผลเช่นนั้นเช่นความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 297 เป็นบทความผิดที่ต้องรับโทษหนักขึ้นจากความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 ฎีกาที่ 2173/2564 เหตุที่ทำให้จำเลยต้องรับโทษหนักขึ้นเนื่องจากผู้เสียหายได้รับอันตรายแก่กายถึงสาหัสนั้นจำเลยไม่จำต้องกระทำโดยมีเจตนาเพียงแต่พิจารณาว่าผลที่ผู้เสียหายได้รับอันตรายแก่กายถึงสาหัสเป็นผลที่ตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 63 จำเลยจับตัวผู้เสียหายไปกักขังเพื่อเรียกค่าไถ่โดยกระทำโดยทรมานทารุณทั้งทางร่างกายและจิตใจ ผู้ตายจึงตัดสินใจกระโดดจากห้องพักเพื่อฆ่าตัวตายเพราะจิตใจเปราะบางถือว่าเป็นผลธรรมดา ที่ย่อมเกิดขึ้นได้จากการกระทำของจำเลยจำเลยจึงต้องรับผิดในผลแห่งความตายของผู้ตาย ฎีกาที่ 4904/2548 ผู้ตายและผู้เสียหายทั้ง3ถูกกักขังและถูกทำร้ายร่างกายในลักษณะ การทรมานอยู่ในห้องพักที่เกิดเหตุเป็นระยะเวลาประมาณ3เดือนโดยไม่มีทางหลบหนีเลี่ยงให้พ้นจากการถูกทรมานหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใดได้ เห็นได้ว่าผู้เสียหายทั้ง3และผู้ตายต้องตกอยู่ในสภาพถูกบีบบังคับทารุณทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง ติดต่อกันเป็นเวลานานการที่ผู้ตายตัดสินใจกระโดดจากห้องพักเพื่อฆ่าตัวตายนั้นอาจเป็นเพราะผู้ตายมีสภาพจิตใจที่เปราะบางกว่าผู้เสียหายอื่นและไม่อาจทนทุกข์ทรมานได้เท่ากับผู้เสียหายอื่นจึงได้ตัดสินใจกระทำเช่นนั้นเพื่อให้พ้นจากการต้องทนทุกข์ทรมานพฤติการฟังได้ว่าการตายของผู้ตายมีสาเหตุโดยตรงมาจากการถูกทรมานโดยทารุณโหดร้าย ผลตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้จากการกระทำความผิดเป็นผลที่วิญญูชนคาดเห็นเป็นไปได้ของผลนั้นโดยการกระทำและผลที่เกิดขึ้นต้องมีความเกี่ยวพันกันอย่างสมเหตุสมผลกล่าวคือเมื่อมีการกระทำดังกล่าวผลเช่นนั้นย่อมเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมดาโดยผู้กระทำไม่จำต้องมีเจตนาต่อผลที่ต้องได้รับโทษหนักขึ้นนั้นด้วย เช่นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสแม้ผู้กระทำจะไม่มีเจตนาให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสก็มีความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส ฎีกาที่ 2173/2565 2564 ผู้เสียหาย ซึ่งเป็นบุพการีจำเลยถูกจำเลยทำร้ายประกอบกับจนประกอบกรณียกิจไม่ได้เกินกว่า 20 วันเป็นผลธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้จากการที่ผู้เสีย หายถูกจำเลยทำร้าย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 63 โดยจำเลยหาจำต้องมีเจตนาให้เกิดผลเช่นนั้นไม่การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานทำร้ายบุพการีจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 298 ฎีกาที่ 6519/2547 ความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 297 เป็นเหตุให้ผู้กระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 ต้องรับโทษหนักขึ้นเพราะผลที่เกิดจากการกระทำ โดยผู้กระทำไม่จำต้องมีเจตนาต่อผลที่ทำให้ต้องได้รับโทษหนักขึ้นดังนั้นเมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่าจำเลยใช้ท่อนไม้ขว้างปาผู้เสียหายถูกบริเวณศีรษะทำให้ผู้เสียหายตกจากรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บแม้จำเลยจะไม่มีเจตนาทำให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสคงมีเจตนาทำร้ายแค่นั้นก็ตามจำเลยก็ต้องรับผิดในผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของจำเลยที่ทำร้ายผู้เสียหายจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 297 วงเล็บ 8 ความผิดฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายตามมาตรา 339 วรรค 3 ถือว่าอันตรายแก่กายเป็นผลที่ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นจากความผิดฐานชิงทรัพย์ตามมาตรา 339 วรรคแรก จึงต้องเป็นผลธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้ตามมาตรา 63 โดยผู้กระทำไม่จำต้องมีเจตนาให้เกิดอันตรายแก่กายด้วย ฎีกาที่ 1867/2553 จำเลยใช้อาวุธมีดปลายแหลมจี้ขู่ผู้เสียหายและเอาโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายและรถยนต์ของบิดาของผู้เสียหายที่อยู่ในความครอบครองของผู้เสียหายไป เมื่อการกระทำของจำเลยเป็นเหตุให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายแก่กายเป็นผลให้จำเลยต้องรับโทษหนักขึ้น แม้ผู้เสียหายได้รับบาดแผลที่ต้นแขนซ้ายจากมีดของจำเลยเนื่องจากอุบัติเหตุ ไม่ได้เกิดจากการที่จำเลยมีเจตนาใช้มีดทำร้ายผู้เสียหายก็ตามก็ไม่ใช่ข้อสำคัญเพราะการที่จำเลยจะรับโทษหนักขึ้นด้วย เหตุที่ผู้เสียหายได้รับอันตรายแก่กายนั้น เหตุที่ผู้เสียหายต้องได้รับอันตรายแก่กายนั้นจำเลยไม่จำต้องกระทำโดยมีเจตนา เพียงแต่พิจารณาว่าผลที่ผู้เสียหายได้รับอันตรายแก่กายนั้นเป็นผลที่ตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 63 หรือไม่ เมื่อการที่จำเลยใช้มีดปลายแหลมจี้ผู้เสียหายการที่ผู้เสียหายรับอันตรายแก่กายจากมีดนั้นจึงย่อมเป็นผลธรรมดาที่เกิดขึ้นจากการกระทำของจำเลยแล้วจำเลยจึงมีความผิดฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายแก่กาย อย่างไรก็ตามแม้ผลธรรมดาที่ทำให้ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นตามมาตรา 63 ผู้กระทำไม่จำต้องมีเจตนาต่อผลที่เกิดขึ้นนั้นก็ตามแต่กรณีที่ผู้กระทำกระทำโดยเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลนั้นก็เป็นผลธรรมดาด้วยเช่นกัน หรือกรณีชิงทรัพย์โดยทำร้ายผู้ตายอย่างรุนแรงย่อมเป็นการเล็งเห็นผลได้ว่าผู้ตายต้องถึงแก่ความตายจึงเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้คนตาย ตามมาตรา339 วรรคท้าย ฎีกาที่ 4532/2561 จำเลยทั้ง3กับพวกนำผู้ตายไปกักขังเพื่อเรียกค่าไถ่แล้วพวกของจำเลยได้ฆ่าผู้ตายถือได้ว่าการตายของผู้ตายเป็นผลมาจากการที่จำเลยทั้ง3กับพวกนำผู้ตายไปเพื่อเรียกค่าไถ่การกระทำของจำเลยทั้ง3จึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา313วรรคท้าย แม้จำเลยที่2และที่3ไม่มีส่วนร่วมในการฆ่าผู้ตายก็ตาม ฎีกาที่ 2723/2537 จำเลยชิงทรัพย์ผู้ตายโดยใช้กำลังประทุษร้าย แพทย์ผู้ตรวจบาดแผลในชั้นแรกระบุว่ามีบาดแผลที่หางคิ้วศีรษะด้านหน้าโคนลิ้นด้านล่างแขนซ้ายบวมช้ำแดงสมองได้รับการกระทบกระเทือนเล็กน้อยรักษาตัวในโรงพยาบาล37วันแล้วถึงแก่ความตายระหว่างนั้นไม่ปรากฏว่าผู้ตายได้รับอุบัติเหตุเพิ่มเติม แพทย์ตรวจชันสูตรพลิกศพพบว่าซี่โครงหัก6ซี่มีน้ำในช่องปอดระบุว่าผู้ตายถูกทำร้ายได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองและลำตัวบอบช้ำมากเชื่อได้ว่าเกิดจากการทำร้ายของจำเลยประกอบกับชราภาพอาการทรุดหนักทำการรักษาลำบากหากชราภาพและไม่ได้รับการกระทบกระเทือนก็จะไม่ตายดังนี้เห็นได้ว่าการตายเป็นผลมาจากการประทุษร้ายของจำเลยซึ่งเป็นผลธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 63 จำเลยจึงมีความผิดฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ข้อสังเกตข้อเท็จจริงตามฎีกานี้ถือว่าจำเลยทำร้ายร่างกายผู้ตายโดยเล็งเห็นผลว่าผู้ตายอาจได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตเมื่อผู้ตายถึงแก่ความตายแม้จะเป็นเพราะความชราภาพของผู้ตายด้วยก็ต้องถือว่าความตายเกิดจากการกระทำของจำเลยกรณีเช่นนี้น่าจะถือว่าจำเลยมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาอีกบทหนึ่ง ในกรณีร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแม้ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสจากการทำร้ายของผู้กระทำบางคนตัวการทุกคนต้องรับผิดในผลที่เกิดขึ้นนั้นด้วยเพราะเป็นผลธรรมดาที่เกิดขึ้นจากการทำร้ายทุกคนจึงมีความผิด ฎีกาที่ 1159/2555 ความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกทำร้ายได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 297 เป็นเหตุที่ทำให้ผู้กระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 ต้องรับโทษหนักขึ้นเพราะผลที่เกิดจากการกระทำโดยที่ผู้กระทำไม่จำต้องมีเจตนาต่อผลที่ทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้น ตัวการที่ร่วมทำร้ายผู้อื่นแม้จะไม่มีเจตนาให้ผู้นั้นได้รับอันตรายสาหัสหรือไม่ได้เป็นผู้ลงมือกระทำให้เกิดผลขึ้นก็ตามก็ต้องรับผิดในผลนั้นด้วย จำเลยทั้งสองมากับวอแหวนและหลบหนีไปพร้อมกับวอแหวนแสดงว่าจำเลยทั้งสองมีเจตนาทำร้ายโจทก์ร่วม ทั้งสองร่วมกับวอแหวนเมื่อผลของการร่วมกันทำร้ายของจำเลยทั้งสองเป็นเหตุให้โจทก์ร่วมที่สองได้รับอันตรายสาหัสจำเลยทั้งสองก็ต้องได้รับโทษหนักขึ้นจากผลของการที่ร่วมกันทำร้าย จนทำให้โจทก์ร่วมที่สองได้รับอันตรายสาหัสนั้นด้วย ฎีกาที่ 313/2529 ประชุมใหญ่ ความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นเพราะผลที่เกิดจากการกระทำไม่จำต้องมีเจตนาต่อผลที่ทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้นนั้นจำเลยที่1ผู้เดียวใช้มีดกรีดหน้าผู้เสียหายจำเลยที่2ที่3มีเจตนาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้เสียหายเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสแต่ต้องรับผิดในผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของจำเลยที่1ด้วย จำเลยทั้ง3จึงมีความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส แม้จำเลยซึ่งเป็นตัวการมีเจตนาชกผู้เสียหายเพียงครั้งเดียวแต่พวกของจำเลยกลับใช้มีดแทงทำร้ายผู้เสียหายจนได้รับอันตรายสาหัสจำเลยก็ต้องรับโทษหนักขึ้นเพราะผลของการกระทำนั้นด้วยฎีกาที่ 1014/2535 การร่วมกันกระทำความผิดแม้จำเลยจะมีเจตนาเพียงชกผู้เสียหายครั้งเดียวไม่ได้มีเจตนาให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสแต่เมื่อพวกของจำเลยคนหนึ่งได้ใช้มีดฟันข้อมือผู้เสียหายจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสไม่ว่าจำเลยจะทราบว่าพวกของตนมีมีดหรือไม่ก็ตามจำเลยก็ต้องร่วมรับผิดในผลแห่งการกระทำนั้นด้วย ถ้าผู้กระทำหลายคนต่างเข้าทำร้ายผู้เสียหายไม่ได้ร่วมกันทำร้ายไม่ได้เป็นตัวการร่วมกันและผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัส จากการกระทำของผู้กระทำบางคน ผู้กระทำคนที่ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดังกล่าวขึ้นก็ไม่ต้องรับผิดในผลอันตรายสาหัสด้วยเพราะไม่ใช่ผลโดยตรงจากการเข้าทำร้ายและไม่ใช่เป็นผลตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้จากการทำร้ายของตน ฎีกาที่ 235 ถึง 237/2555 ขณะเกิดเหตุจำเลยที่1ที่2และที่3พบผู้เสียหายโดยบังเอิญ เข้าร่วมกันเตะและถีบผู้เสียหายจากนั้นมีชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งลุมถีบเตะและกระทืบผู้เสียหายผู้เสียหายถูกอาวุธมีดแทงที่บริเวณท้องโดยไม่ได้เกิดจากการกระทำของจำเลยที่1ที่2และที่3เหตุที่ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสเพราะ ต้องป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาเกินกว่า20วัน เกิดจากการที่ผู้เสียหายถูกอาวุธมีดแทงไม่ได้เกิดจากการลุมถีบและเตะและกระทืบของจำเลยที่1ที่2และที่3ดังนั้นการที่ ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสจึงไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการกระทำ ของจำเลยที่1ที่2และที่3และไม่ได้เป็นผลที่ตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้จากการร่วมกันทำร้ายของจำเลยที่1ที่2และที่3การกระทำของจำเลยที่1ที่2และที่3จึงไม่เป็นความผิดฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายสาหัส ข้อสังเกตเหตุรุมทำร้ายผู้เสียหายคดีนี้มีจำเลยที่1ที่2และที่3ร่วมกันฝ่ายหนึ่งและชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งเข้ารุมทำร้ายผู้เสียหายด้วยโดยจำเลยที่1ที่2และที่3ไม่ได้ร่วมกับชาวบ้านมาทำร้ายผู้เสียหายจำเลยที่1ที่2และที่3คงรับผิดเฉพาะผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของจำเลยที่1ที่2และที่3เท่านั้น เมื่อได้ความว่าจำเลยที่1ที่2และที่3เพียงแต่ทำร้ายผู้เสียหายโดยการเตะถีบและกระทืบผู้เสียหาย แต่ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสเพราะถูกมีดแทงจึงไม่ได้เกิดจากการทำร้ายของจำเลยที่1ที่2และที่3การที่ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสจึงไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการร่วมกันทำร้ายร่างกายของจำเลยที่1ที่2และที่3และไม่ได้เป็นผลที่ตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้จากการร่วมกันทำร้ายร่างกายของจำเลยที่1ที่2และที่3ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งศาลฎีกาวินิจฉัยด้วยว่าอันตรายสาหัสไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการร่วมกันทำร้ายของจำเลยที่1ที่2และที่3เป็นการวินิจฉัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลตามทฤษฎีเงื่อนไขนั่นเอง ตัวอย่างผลตามธรรมดาตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกา ฎีกาที่ 153/2506 ประชุมใหญ่จำเลยรับจ้างบรรทุกคนโดยสารและของโดยบรรทุกคนโดยสารเกินจำนวนที่นายทะเบียนกำหนด จึงถึงขั้นผู้โดยสารเกาะอยู่ข้างรถท้ายรถและขึ้นไปอยู่บนหลังคารถ กับทั้งยังมีน้ำแข็งก้อนใหญ่บรรทุกไปด้วย10กว่าก้อนดังนี้ถือได้ว่า รถของจำเลยมีการบรรทุกจนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลในยานพาหนะนั้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 233 แต่จำเลยขับรถยนต์คันดังกล่าวไปโดยปลอดภัยเป็นระยะทางถึง30 กิโลเมตรและเนื่องจากจำเลยขับเร็วมากจึงเป็นเหตุให้รถคว่ำคนโดยสารตายและได้รับอันตรายสาหัสดังนี้จะลงโทษจำเลยตามมาตรา 238 ไม่ได้เพราะความตายหรืออันตรายสาหัสนั้นไม่ใช่เนื่องมาจากที่มีเหตุการณ์ ที่มีการบรรทุกแต่เนื่องมาจากเหตุที่จำเลยขับรถเร็วอันเป็นการประมาทจำเลยจึงมีความผิดฐานขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายสาหัส ข้อสังเกตการใช้ยานพาหนะรับจ้างขนส่งคนโดยสารโดยยานพาหนะนั้นมีลักษณะหรือมีการบรรทุก น่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลในยานพาหนะนั้น มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 233 ถ้าการกระทำนั้นเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายก็มีความผิดตามมาตรา 238 เป็นกรณีผลของการกระทำความผิด ทำให้รับโทษหนักขึ้นตามมาตรา 63 แต่คดีนี้เหตุรถคว่ำและผู้โดยสารถึงแก่ความตายและ รับอันตรายสาหัสเกิดขึ้นจากการที่จำเลยขับรถเร็วไม่ใช่เกิดจากการบรรทุก อันเป็นความผิดตามมาตรา 233 ผลที่เกิด ขึ้นเป็นผลโดยตรงจากการขับรถเร็วไม่ใช่ผลจากการบรรทุกดังนี้จึงยังไม่จำต้องพิจารณาว่าความตายและอันตรายสาหัสเป็นผลธรรมดาที่เกิดขึ้นจากการบรรทุกตามมาตรา 63 หรือไม่ ความไม่รู้กฎหมายตามมาตรา 64 หลักเกณฑ์บุคคลจะแก้ตัวว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นจากความรับผิดทางอาญาไม่ได้แต่ถ้าศาลเห็นว่าตามสภาพและพฤติการผู้กระทำความผิดอาจไม่รู้ว่ากฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดศาลอาจอนุญาตให้แสดงพยานหลักฐานต่อศาลและถ้าศาลเชื่อว่าผู้กระทำไม่รู้ว่ากฎหมายบัญญัติไว้เช่นนั้นศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ จากบทบัญญัติดังกล่าวแสดงว่าหากจำเลยจะอ้างว่าตนไม่รู้กฎหมายจำเลยต้องขออนุญาตแสดงพยานหลักฐานว่าตนไม่รู้กฎหมายโดยต้องแสดงไว้แต่ศาลไว้ตั้งแต่ศาลชั้นต้น ขณะทำผิดขณะกระทำความผิดขณะจิตบกพร่องหรือเป็นโรคจิตตามมาตรา 65 และมาตรา 66 หลักเกณฑ์ กระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้เพราะมีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่ต้องรับโทษตามมาตรา 65 วรรคแรก แต่ถ้าผู้กระทำความผิดยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้างหรือยังสามารถบังคับตนเองได้บ้างผู้นั้นต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้นแต่ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ตามมาตรา 65 วรรค 2 ความมึนเมาเพราะเสพสุราหรือสิ่งเมาอย่างอื่นจะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวตามมาตรา 65 ไม่ได้เว้นแต่ความมึนเมานั้นจะได้เกิดโดยผู้เสพไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้มึนเมาหรือได้เสพโดยขืนใจให้ โดยถูกขืนใจให้เสพและได้กระทำความผิดในขณะที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ผู้กระทำความผิดจึงจะได้รับยกเว้นโทษสำหรับความผิดนั้นแต่ถ้าผู้นั้นยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้างหรือสามารถบังคับตนเองได้บ้างศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ตามมาตรา 66 ข้อสังเกตความ ผิดของผู้วิกลจริตซึ่งมีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนหรือเมาสุราตามมาตรา 65 และมาตรา 66 ดังกล่าวต้องรู้สำนึกในการกระทำด้วยถ้าความวิกลจริตหรือเมาสุราถึงขนาดไม่รู้สำนึกในการที่กระทำถือไม่ได้ว่าการกระทำดังกล่าวของจำเลยไม่ใช่เป็นกรณีตามมาตรา 65 หรือมาตรา 66 ฎีกาที่ 8743/2544 จำเลยปัญญาอ่อนถึงขนาดไม่อาจรู้ได้ว่าการตัดต้นไม้เป็นเรื่องผิดกฎหมายกรณีจึงไม่ใช่จำเลยกระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบเพราะมีจิตบกพร่อง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 วรรค 1 เท่านั้นแต่ถึงขั้นที่ถือได้ว่าจำเลยกระทำโดยไม่ได้รู้สำนึกในการที่กระทำทั้งไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดการกระทำของจำเลยจึงไม่มีความผิดเพราะขาดเจตนาตามมาตรา 59 ฎีกาที่2ฎีกาที่ 530/2542 การกระทำของจำเลยที่ไม่ต้องรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 วรรคแรกนั้นต้องพิจารณาถึงผู้กระทำว่ารู้ผิดชอบในการกระทำความผิดลงในขณะนั้นกับขณะนั้นผู้กระทำยังสามารถยับยั้งหรือบังคับตนเองได้หรือไม่อันเนื่องมาจากมีจิตบกพร่องหรือโรคจิตมิใช่เอาการกระทำของจำเลยภายหลังเกิดเหตุที่นำชี้สถานที่เกิดเหตุกับแสดงท่าทางในการกระทำความผิดมาเป็นเกณฑ์การพิจารณาประกอบการกระทำความผิดที่กระทำไปก่อนแล้วไม่ ฎีกาที่ 2721/2546 จำเลยกับผู้เสียหายไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนทั้งไม่มีมูลเหตุใดรุนแรงพอที่จะต้องทำร้ายกันหากจำเลยไม่ได้รับประทานยาก็จะมีอาการคลุ้มคลั่งการที่จำเลยคาดคิดว่าผู้เสียหายลักรองเท้าจำเลยไปจึงได้ถือเอาเป็นเหตุโกรธแค้นนับว่าจำเลยมีความผิดปกติในความคิดและการรับรู้แล้วแสดงออกด้วยการใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหายซึ่งกระทำไปเพราะความเป็นโรคจิตเภท แต่การที่จำเลยเชื่อฟังและมีอาการสงบลงเมื่อมารดาและพี่สาวจำเลยเข้ามาห้ามปรามแสดงให้เห็นว่าจำเลยยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้างหรือยังสามารถบังคับตนเองได้บ้างดังนั้นจำเลยจึงต้องรับโทษสำหรับการกระทำความผิดนั้นซึ่งตามมาตรา 65 วรรค 2 ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ ผู้เสพสุราหรือสิ่งเมาอย่างอื่นจะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวจะต้องเป็นกรณีที่ผู้กระทำความผิดได้เสพโดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้มึนเมาหรือถูกขืนใจให้เสพและกระทำความผิดในขณะที่ไม่รู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ถ้าผู้กระทำความผิดสมัครใจเสพก็จะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวไม่ได้ ฎีกาที่ 691/2541 การเสพสุราหรือสิ่งเมาอย่างอื่นอันผู้กระทำความผิดจะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 66 ได้นั้นจะต้องเป็นกรณีที่ผู้กระทำความผิดได้เสพโดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้มึนเมาหรือถูกข่มขืนใจให้เสพ และได้กระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ปรากฏว่าจำเลยสมัครใจเสพยาซึ่งจำเลยเคยเสพมาก่อนเกิดเหตุแล้วหลายครั้งจำเลยย่อมทราบดีว่ายาเสพติดดังกล่าวทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งได้จำเลยยังเบิกความยอมรับว่าขณะที่จำเลยฆ่าบุตรทั้ง3คนนั้นบางครั้งก็รู้สึกตัวบางครั้งก็ไม่รู้สึกตัว ที่จำเลยคลุ้มคลั่งฆ่าบุตรทั้ง3คนน่าจะเกิดจากการที่จำเลยเสพยาเสพติดเข้าไปเช่นนี้จำเลยจะยกข้อแก้ตัวโดยอ้างว่าได้กระทำความผิดโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เสพนั้นจะทำให้มึนเมาและก็ได้กระทำความผิดในขณะที่ไม่สามารถรู้สึกผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเอง ได้นั้นหาได้ไม่ ฎีกาที่ 1609/2544 จำเลยป่วยด้วยโรคซึมเศร้าเกิดความเครียดในการประกอบอาชีพและรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าจนมีความก้าวร้าวสะสมมากขึ้น เมื่อพบโจทก์ร่วมกำลังขับเรือเร่ขายของเช่นเดียวกับจำเลยจึงกระตุ้นจิตใจให้มีความก้าวร้าวยิ่งขึ้นจนทำให้ จนทำร้ายโจทก์ร่วมอย่างรุนแรงแต่จำเลยยังขับเรือหลบหนีกลับบ้านได้แสดงว่ารู้ผิดชอบอยู่บ้างหรือสามารถบังคับตนเองได้บ้าง จึงต้องด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 วรรค 2 ฎีกาที่ 662/2554 การที่จำเลยสมัครใจเสพเมทแอมเฟตามีนแล้วดื่มสุราในวันเกิดเหตุโดยรู้ว่าจะทำให้มึนเมาแล้วกระทำความผิดในคดีนี้ จำเลยจะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวว่ากระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบและไม่สามารถบังคับตนเองได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 หาได้ไม่ ฎีกาที่ 3755/2555 จำเลยเป็นโรคจิตเภทขับรถยนต์ของผู้ตายหลบหนีออกไปเป็นระยะทางไกลพอสมควรหลังจากจำเลยใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายแล้ว และเมื่อถูกเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมจำเลยก็รับว่ารู้สึกตัวและสามารถตอบคำถามได้ย่อมแสดงว่าจำเลยยังสามารถรู้ผิดชอบหรือบังคับตนเองได้บ้างจำเลยจึงต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้นแต่ศาลจะลงโทษจำเลยน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 วรรค 2 จบ EP 2/8